ไปแต่งตัวแล้วกินข้าวไปโรงเรียนได้แล้วลนกฮะกินข้าวไปโรงเรียนได้แล้วเห็น,หนตาไหมมตากินข้าวยังใส่หัวบอกว่าถามว่ากินข้าวยังใส่หัวใส่ <laughs> นเราถามดิถามตายกินข้าวยังตามกิน hmm. ข้าวยังใส่หัวเลยเดินข้าวยัง แต่งตัวได้แล้วพ่อว่าไปโรงเรียนไปโรงเรียนทำไมช่วงนี้ไม่เห็นพ่อตกปลาเลยพ่อตกปลาจะไปตกทำไมปลาอยากกินปลาอยากกินปลาหนูก็พูดไปเรื่อยๆอย่างนั้นทำไมไม่ปิดไฟบอพ่อปิดไฟหน่อย ป่า,พ,าพ่อว่าเพราะ่เอาน้ำดูไปแล้วป่านก็ตายน้ำไม้ยังถามพ่อว่าน้ำไม้ยังน้ำมายังน้ำมายังน้ำน้อยู่บ้างน้ำไม,มายังพ่อของเรามันาององเราแห้งมันแรงลูกแรงนาง Lắng hết lạng su nàng mong hết lạng mà yêu nịt bưu cả kín nóng <laughs> thì hiệu động lạng thịt nhiên lạc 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 nhiên อย <alive>. <not S 1> ่าว้าเดี๋ยวจะส่งกระตูดไปผู้เดียวจ้องอยู่นี่กับตาเห้งหยอกตามาปางแกล้งตา มาถิ่นถิโดนนอกนั่นนะสิโดนนอกฮมอมบ่ไ้บ่เห็นจะแก้งตามามาตาเหนื่อยแล้วลูกตาเหนื่อยแล้วตาเหนื่อยแล้ว เอ้ยมาปางล้อตาแค่ประจบ้อนก็บ่มีเท่ากับตาแล้วน,กกน้องกับตันเอ้ยเท่ากับตาแล้วทีบน้องแล้วนนะ่ะเฮ้ยจะพื